สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีประโยคนึงนะคะชื่นชอบมากเลยว่า ไม่มีใครอะค่ะทำให้คุณตกต่ำได้ ตราบใดที่คุณไม่ยอม และนั่นนะคะคือ ชื่นก็เป็น ความรู้สึกดีเหมือนกันนะคะว่าบางครั้งอะที่คนว่าเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีคุณค่าแล้วเราก็ ด้อยค่ามาก และเราก็เปิดโอกาสให้กับคำพูดหลายๆคำพูดอะที่มันจะกระทบกระเทือนความรู้สึกเรา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าต่ำต้อย แล้วก็ด้อยค่า แต่ถ้าวันนี้เราใจเราอะค่ะเข้มแข็งพอแล้วก็ไม่ยอมอนุญาตให้ใครเข้ามา เอาคำพูดไม่ดีมาใส่ในหัวใจเรานะคะ และเราอะค่ะก็จะไปต่อแล้วก็จะมีพลังให้กับชีวิตเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกที่จะรับคำพูดดีๆ แล้วก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจกับคำพูดที่ไม่ดีนะคะ และเราอะค่ะก็จะไม่รู้สึกต่ำต้อย แล้วก็รู้สึกว่ามันมีพลัง มากๆเลยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Love Love ค่ะ